วันนี้นะครับก็คือการหา det ของเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะครับเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามเนี่ยมันมีสามแถวสามหลักนะครับมันมีสามแถวสามหลักสัญลักษณ์ของมันก็จะคล้ายๆกับสองคูณสองเลยเราจะใช้เป็น det เวลาหนูอ่านหนูก็อ่านว่า det เหมือนกันนะครับหรือเราจะใช้เป็น absolute ก็ได้แล้วก็ใส่ ไอสมาชิกข้างในเข้าไป การหา det ของเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับเอ่อเรามาดูนิยามที่สิบสองก่อนไอ้นิยามของสูตรเนี้ยมันหายังไงที่จริงมันเหมือนจะดูยุ่งยากแต่มันมี pattern นะครับสิ่งแรกที่หนูจะต้องทำในการหา det ของสามคูณสาม หนึ่งคือเราจะต้องเขียนสมาชิกแถวใดแถวหนึ่งลงไปซึ่งในในนิยามที่สิบสองเนี่ยครูจะเขียนสมาชิกแถวที่หนึ่งลงไปเอาพวกเราโฟกัสแถวที่หนึ่ง อันนี้คือแถวที่หนึ่งนะ โอเคไหมแถวที่หนึ่งก็จะมีสมาชิกคือ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง สอง แล้วก็ เอ หนึ่ง สาม เนี่ยครูจะไฮไลท์สีเหลืองๆอันดับแรกหนูเขียนตรงนี้ก่อน เขียนตรงนี้ก่อนเขียนตรงนี้ก่อนอ่ะเขียนสมาชิกลงไปให้มันห่างๆกันนะครับสมมุติถ้าพวกเราอันนี้อันนี้ฟังก่อนก็ได้นะนะครับถ้าพวกเราจะไปเขียนจริงๆต้องเขียนให้มันห่างๆกันนิดนึงจากนั้นเราจะเติมสิ่งที่เรียกว่าไอ้ลบหนึ่งยกกำลังเข้าไปเราเห็นไหมว่าทุกตัวมันจะมีลบหนึ่งยกกำลังอยู่ข้างหน้า นี่เติมลบหนึ่งยกกำลังเข้าไปนะสีอื่นดีกว่าเอาสีเขียวตรงนี้นะครับเติมลบหนึ่งยกกำลังเข้าไปทุกตัวเลย โอเคปะยกกำลังเข้าไปทุกตัวเลยหรือมันเป็นสีเหลืองเหมือนกัน เออในของในคอมครูมันสีเขียวอยู่นะอาสีฟ้าแล้วกันเอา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  อ่ะเติมลบหนึ่งเข้าไปทุกตัวเลยนะครับคราวนี้ลบหนึ่งตัวนี้มันจะยกกำลังครับยกกำลังของมันไม่ได้มามั่วๆพวกเราดู เราสังเกตไหมว่ายกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งมันมาจากแถวหนึ่งหลักหนึ่งก็ยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่ง ถ้าเป็น เอ หนึ่ง สอง มันมาจากแถวหนึ่งหลักสองก็ยกกำลังหนึ่งบวกสองแล้วก็แถวหนึ่งหลักสามก็ยกกำลัง หนึ่งบวกสามโอเคปะขั้นแรกเติมสมาชิกแถวใดแถวหนึ่งขั้นที่สองเติมลบหนึ่งลงไปทุกตัวคูณนะครับเติมลงไปคูณแล้วก็ไอ้ลบหนึ่งเนี่ยต้องยกกำลังแถวบวกกับหลักนะครับโอเคปะเราเติมครบแล้วจากนั้นครับเราจะเติม det สองคูณสองลงไป อันนี้เขาเรียกว่า det สองคูณสอง det สองคูณสองลงไปทุกอัน det สองคูณสองเนี่ยก็ไม่ได้มามั่วๆนะครับ det สองคูณสองตัวแรกเนี่ยนะครับมันมาจากสมาชิกแถวไหนหลักไหนนะไอเนี้ย แถวหนึ่งหลักหนึ่ง det สองคูณสองที่หนูเติมลงเนี่ยมันจะเกิดจากการตัดแถวที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่หนึ่งออกไปเห็นไหม มันก็จะเหลือสมาชิกตรงกับตัวที่อยู่ข้างใน det เอ สอง สอง เอ สอง สาม เอ สาม สอง แล้วก็ เอ สาม สาม ลักษณะแบบนี้โอเคไหมครับ ทำนองเดียวกัน ส่วนที่สองหนูเห็นไหมมันมาจากการมันมาจากแถวไหนหลักไหน แถวหนึ่งหลักสองไอ้ det สองคูณสองตัวเนี้ยมันก็จะมาจากการตัดแถวที่หนึ่งแต่เป็นหลักที่สองเห็นไหมเลขมันจะตรงกันสอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สาม สามโอเคปะ ทำนองเดียวกันเลยครับไอ้ตัวสุดท้ายมันมาจากแถวไหนหลักไหน แถวหนึ่งหลักสามไอ้เดตสองคูณสองก็จะเกิดจากการตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สามตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สามมันจะเหลือสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สองเห็นปะ เห็นนะนี่ตัดแถวหนึ่งหลักสามก็จะเหลือสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สองเหมือนกับตัวที่เราใส่แบบนี้ เราเติมแบบนี้เราค่อยมาคำนวณทีละตัวนะครับเอาอายกตัวอย่างง่ายๆอ่าเราลองมาดูลองอันนี้โทษทีอันนี้เราเราเขียนสมาชิกแถวไหนนะ แถวที่หนึ่งไอ้กระบวนการหาเดตแบบนี้เราจะเรียกว่าการกระจายตามแถว ซึ่งหนูจะกระจายตามแถวไหนก็ได้ในสูตรมันตามแถวที่หนึ่งคราวนี้ถ้าเราลองมากระจายตามแถวที่สอง พวกเราจะกระจายตามแถวไหนก็ได้ถ้านักเรียนทำถูกผลลัพธ์มันจะเท่ากัน อ่ะ ขั้นตอนแรกอ่ะสมมุติถ้าครูอยากกระจายตามแถวสองขั้นตอนแรกเขียนอะไรลงไปลงไปก่อนนะ เขียนสมาชิกในแถวที่สองอ่ะเขียนลงไปสมาชิกในแถวที่สอง A อะไรครับ A สอง หนึ่ง A สอง สอง แล้วก็ A สอง สาม เขียนลงไปก่อนเขียนลงไปก่อน A สอง หนึ่ง เขียนห่างๆกันนะลูกเพราะว่ามันหนูต้องเติมอีกเยอะนะ A สอง สอง A สอง สาม อ่ะเขียนสมาชิกลงไปกระจายตามแถวไหนก็เขียนสมาชิกแถวนั้นลงไป ต่อไปครับเราจะต้องเติมลบหนึ่งยกกำลังเข้าไป พวกเราเติมลบหนึ่งก่อนก็ได้ครับหนูเติมลบหนึ่งก่อนก็ได้อ่ะเติมลบหนึ่งเติมลบหนึ่งเติมลบหนึ่ง จากนั้นค่อยเติมเลขยกกำลังให้มัน สองบวกหนึ่งใช่ไหมมันมาจากแถวสองหลักหนึ่งก็กำลังสองบวกหนึ่งมาจากแถวสองหลักสองก็กำลังสองบวกสองมาจากแถวสองหลักสามก็กำลังสองบวกสาม โอเคไหมครับ หนูทำก่อนเดี๋ยวครูพาคำนวณทีหลัง นะครับ <coughs> อ่ะเติมแถวเติมลบหนึ่งยกกำลังจากนั้นเราจะเติมเดตสองคูณสองครับหนูเขียนเดตสองคูณสองไว้รอเลย นะครับเดตสองคูณสองก็คือไอ้ขีดยาวนะครับที่มีเลขสี่ตัวอยู่ข้างในมันก็คือเดตสองคูณสองนะครับโอเคปะเติมเดตสองคูณสองเข้าไป เดตสองคูณสองตัวนี้จะได้มาจากการตัดแถวตัดหลักถูกต้องไหมแป๊บหนึ่งนะอย่างเช่นตัวแรก มันมาจากแถวไหนหลักไหน แถวที่สองหลักที่หนึ่งมันก็จะเกิดจากการตัดแถวที่สอง ตัดหลักที่หนึ่งทิ้งพวกเราเห็นสมาชิกที่เหลือไหม A อะไร A หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สาม สอง สาม สาม ใส่ไป A หนึ่ง สอง A หนึ่ง สาม A สาม สอง A สาม สาม โอเคปะมันมีมันมี pattern อยู่นะครับมันซับซ้อนแต่มี pattern นะครับต่อไปครับมันมาแถวไหนหลักไหน แถวสองหลักสองอ่ะหนูก็ตัดแถวที่สองหลักที่สองทิ้งไป อันนี้ตัดแถวสองหลักสองมันจะเหลือ หนึ่ง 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 สาม สาม หนึ่ง สาม สามนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สามมาเขียนก่อนนะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สุดท้ายครับมันคือแถวไหนหลักไหน แถวที่สองหลักที่สามหนูก็ตัดแถวที่สอง หลักที่สามทิ้งไป มันก็จะเหลือ หนึ่ง หนึ่ง A หนึ่ง หนึ่ง A หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สองใส่ไป หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง สาม สองใส่เติมครบเสร็จแล้วทุกตัวเอามาบวกกัน โอเคไหมครับทุกตัวเอามาบวกกันเอานี่คือหลักการ ถ้าเป็นหลักสูตรเก่านะครับไอ้เดตสองคูณสองที่เราเติมลงไปเนี่ยเขาจะเรียกว่า minor นะครับส่วนไอ้ลบหนึ่งที่เราเติมลงไปเขาจะเรียกว่า cofactor นะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจำก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องจำนะครับเราจำวิธีการหาให้มันได้ก็พอ ถ้าหนูทำถูกไม่ว่าหนูจะกระจายตามแถวไหนผลลัพธ์มันต้องเท่ากันเช่นเพื่อนกระจายตามแถวที่หนึ่งหนูกระจายตามแถวที่สองอีกคนกระจายตามแถวที่สามถ้าทำถูกถึงแม้กระบวนการจะไม่เหมือนกันแต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันเท่ากัน นะครับโอเคไหมแถวที่สามหนูลองไปเขียนดูแล้วกันอ่ะ คราวนี้ครับเราลองมาดูโจทย์ดูบ้างอ่ะค่อยๆไปดูด้วยกันนะครับข้อสี่สิบครับ สี่สิบอ่ะ เราอยากกระจายตามแถวอ่ะแถวที่หนึ่งก่อนเนาะเบสิกพื้นฐาน กำหนดให้ A เป็น เมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะครับจงหา determinant ของเมทริกซ์โดยการกระจายตามแถวอ่ะ ครูจะเลือกกระจายตามแถวที่หนึ่งนะครับอ่ะแถวที่หนึ่ง แป๊บนึงนะครับ แถวที่หนึ่งอ้าวอย่างนี้ แถวที่หนึ่งอ่ะแถวที่หนึ่ง สิ่งแรกที่หนูต้องทำคือเราเขียนอะไรลงไป เราเขียนสมาชิกในแถวที่เราเลือกกระจายลงไป อ่ะ det A นะอันนี้คือ det A นะครับ det A จะเท่ากับ ใส่วงเล็บทุกอันเลยนะสมาชิกในแถวที่หนึ่งมีใครบ้าง มีหนึ่ง ลบสองเขียนห่างๆนะลูกลบสองแล้วก็ แล้วก็หนึ่งเอาเขียนก่อนอ่ะอันดับแรกหนูเขียนสมาชิกในแถวลงไปก่อนแถวที่หนึ่งมันมีหนึ่งมีลบสองมีหนึ่ง หนูเขียนสมาชิกเสร็จแล้วหนูจะต้องเติมลบหนึ่งยกกำลังเข้าไปทุกตัวจะต้องมีลบหนึ่งหนูเติมลบหนึ่งเข้าไปเติมลบหนึ่งเข้าไปแป๊บนึงนะ เติมลบหนึ่งเข้าไปเติมลบหนึ่งเข้าไป เติมลบหนึ่งเข้าไป โอเคปะเติมลบหนึ่งเข้าไป ลบหนึ่งไม่พอมันจะต้องยกกำลังด้วยยกกำลังอะไรให้ดูว่าไอ้สมาชิกตัวนั้นมันมาจากแถวไหนหลักไหนนะครับอย่างเช่นอ่ะโฟกัสนะหนึ่งที่มาจากแถวหนึ่งเนี่ยมันมาจากแถวหนึ่งหลัก หลักไหนแถวหนึ่งหลักหนึ่งมันต้องยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่ง ลบสองด้านข้างเนี่ยมันมาจากแถวไหนหลักไหน แถวหนึ่งหลักสองก็ต้องยกกำลัง หนึ่งบวกสองอ่ะโอเค สุดท้ายครับไอ้ไอ้หนึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยมันมาจากไหน แถวหนึ่งหลักสามก็ยกกำลัง หนึ่งบวกสามลบหนึ่งนะครับที่ยกกำลัง อ่ะหนูเขียนแบบนี้ก่อนอ่ะโอเคเนาะจากนั้นเราเติมลบหนึ่งกำลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเติมเดตสองคูณสองลงไปอ่ะเขียนเดตสองคูณสองไว้รอก่อน นะครับเป็นใครไม่รู้แหละแต่เขียนไว้ก่อนนะครับเขียนไว้ก่อนแบบนี้ อืม โอเค อ่ะ โอเคเนาะ หนูเขียนแบบนี้ไว้แล้วนะครับเราก็จะเติมสมาชิกนะครับของเดตที่เกิดจากการตัดแถวนั้นหลักนั้นออกไป อย่างเช่นตัวแรกมันมาจากแถวหนึ่งหลัก แถวหนึ่งหลักหนึ่งไอ้เดตที่หนูต้องเติมเนี่ยมันก็จะเกิดจากการตัดแถวที่ตัดแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งออกไปมันเหลือเลขอะไร ลบห้าสองหนึ่งลบสามอ่ะเติมลงไปครับลบห้าสองหนึ่งลบสาม <coughs> ต่อไปครับเหมือนกัน เออแถวที่หนึ่งแต่เป็นหลักที่สอง ก็เติมใครลงไปครับสามสองสองลบสาม นะครับสามสอง สามสองสองลบสาม โอเคเติมลงไป ต่อไปครับ สุดท้ายคือตัดแถว แถวที่หนึ่งหลักที่สามก็จะเหลือสามลบห้าสองหนึ่งอ่ะใส่ลงไปสามลบห้าสองหนึ่งดูนะ สามลบห้า สองหนึ่งโอเคเติมครบแล้วสุดท้ายใส่ ใส่บวกเอาทุกตัวนะครับมาบวกกัน คราวนี้หนูต้องมีสติมากๆเวลาหนูคำนวณในตัวนี้เพราะว่ามันจะซับซ้อนมาก นะครับอ่ะไม่ไม่ไม่ซับซ้อนมากหรอกถ้าเราถ้าเราบวกเลขเก่งนะครับอ่ะครูให้ทริปไปนิดนึงเกี่ยวกับลบหนึ่งยกกำลังลบหนึ่งยกกำลังเนี่ยหนูรู้นะว่าลบหนึ่งเนี่ยเวลายกกำลังเนี่ยมันจะมีค่า มันจะมีค่าได้แค่สองอันแหละครับก็คือถ้าลบหนึ่งยกกำลังเลข เลขคู่ ผลลัพธ์จะออกมาเป็น เป็นบวกหนึ่งถูกต้องไหมแต่ถ้ามันเป็นลบหนึ่งยกกำลังเลขคี่นะครับผลลัพธ์จะออกมาเป็น ลบหนึ่งโอเคป่ะอันนี้คือพวกเรารู้อยู่แล้วแหละนะครับ คราวนี้ค่อยๆคำนวณไปทีละส่วนอ่ะครูจะมาโฟกัสที่ส่วนแรกก่อนนะ ลบหนึ่งกำลังหนึ่งบวกหนึ่งไอ้นี่เป็นใคร ลบหนึ่งกำลังหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองกำลังคู่กำลังคี่ กำลังคู่ไอ้นี่เป็น เป็นบวกหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งพอดีเป็นเป็นหนึ่งใส่ไปก่อนเลยอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งนะโอเคปะ ส่วนเดตสองคูณสองหนูทำยังไงหนูทำแบบเดิมก็คือคูณทะแยงลง no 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 คูณทะแยงลงแล้วก็คูณทะแยงขึ้นลักษณะแบบนี้หนู get ปะ หนูใส่วงเล็บไว้ก่อนนะครับตัวแรกลบห้าคูณลบสาม สิบห้านะครับมาใส่ไปก่อนนะสิบห้า แล้วก็ใครครับ หนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสองเป็นสองเอามาทำไมกัน เอามาลบกันใส่เป็นไว้ก่อนก็ได้ เอาอย่าเพิ่งคิดก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยและจะไม่หลงเอา บวกกับใครครับ อ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม ลบหนึ่งกำลังหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองเป็น สาม สามเป็นเลขคี่ถูกต้องไหมลบหนึ่งยกกำลังเลขคี่เป็น ลบหนึ่งลบหนึ่งเจอลบสอง เป็นสองไอ้ก้อนนี้เป็นสองนะโอเคปะอ่ะครูใส่สองไว้ก่อน เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมคูณลงลบคูณขึ้น สามคูณลบสาม ลบเก้าลดใส่ไปอันนี้ลบเก้า โอเคปะ ใส่ไปลบเก้า สองคูณสอง สี่เป็นลบเก้าลบสี่เอามาลบกันลักษณะแบบนี้ <coughs> โอเคปะแล้วก็ใส่บวกนะครับลบหนึ่งกำลังหนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสามเป็น สี่ลบหนึ่งกำลังเลขคู่ เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่ง เป็นหนึ่งโอเคไหมครับอ่าแล้วก็เหมือนเดิมครับเดตสองคูณสองเราคูณทะแยงลง คูณทะแยงลงก็คือสามคูณหนึ่งเป็น สาม เอาไว้นะเป็นสามนะแล้วก็สองคูณลบห้า ลบสิบอ่ะคูณใส่เป็นลบสิบไปนะแล้วก็มาทำไมกัน อืมเอามาลบกันนะครับกูใส่ไปไม่ไม่ไม่ต้องรีบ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 กูรู้ว่าพวกเรารีบไม่ต้องรีบนะครับนะค่อยๆค่อยๆมันจะผิดเดี๋ยวมันจะผิด อ่ะโอเคจากนั้นก็มาค่อยคำนวณไปทีละก้อนครับอ่ะโอเคครับ สิบห้าลบสองเหลือ สิบสาม สิบสามคูณหนึ่งก็เป็น สิบสามโอเคปะ บวกกับใครครับลบเก้าลบสี่ ลบสิบสามลบสิบสามไอ้แป๊บนึงนะไอ้ก้อนนี้คือลบสิบสามนะ ลบสิบสามคูณสอง เออลบยี่สิบหก และสุดท้ายครับก็คือ สามลบลบสิบ เป็นสามบวกสิบเป็นสิบสาม สิบสามคูณหนึ่ง สิบสามก็เลยบวกใครครับ บวกสิบสาม หนูก็บวกเลขครับ สิบสามลบยี่สิบหกบวกสิบสามก็เป็นศูนย์ครับเดตนี้ก็จะเป็น ศูนย์ เดตเป็นศูนย์นะครับ หนูลองไปกระจายตามแถวอื่นไหมถ้าหนูทำถูกไม่ว่าหนูกระจายตามแถวไหนนะครับมันก็จะเป็นศูนย์เราว่าเราควรเลือกกระจายตามแถวที่มันเป็นแบบไหนพวกเราว่า <coughs> เออวิธีการเลือกกระจายคือหนึ่งต้องดูก่อนพยายามกระจายตามแถวที่มันมีเลขศูนย์เยอะๆ เพราะว่าอะไรหนูลองจินตนาการว่าถ้าไอเนี่ยเป็นศูนย์ไอ้นี่เป็นศูนย์ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์พวกเราก็ต้องไม่ต้องคำนวณไอ้พวกนี้ ก็คำนวณแค่ตัวสุดท้ายอย่างเดียวโอเคป่ะอย่างเช่นข้อ สี่สิบจุดสอง เนี่ยเอาควรกระจายตามแถวไหน เออควรกระจายตามแถวหนึ่งถ้ากระจายตามแถวหนึ่งเราจะคิดเลขกี่ตัว หนึ่งตัวนะครับแต่ครูให้พวกเรากระจายตามแถวอื่นเอากระจายตามแถวสามแล้วกัน สี่สิบจุดสอง เอาลองมันจะได้คิดเลขเยอะๆนะครับมันจะได้เข้าใจว่าทำถูกไหมอันดับแรกคือเขียนออกมาก่อนไม่ต้องคำนวณก็ได้เขียนออกมาก่อนว่ามันควรจะเป็นอะไร อันนี้ครูจะพากระจายตามแถวสามก่อนนะ ค่ะค่ะค่ะ กระจายตามแถวสาม การกระจายตามแถวสามอันนี้เป็น det det B ถูกต้องไหม det B det B det B กระจายตามแถวสามนะสิ่งแรกที่ต้องทำคือเขียนสมาชิกแถวสามลงไปใครบ้าง สี่ นะครับ หนึ่งแล้วก็ลบสองอ่ะ อ่ะไปช้าๆเอาเราจะไปช้าๆเขียนสมาชิกเรียบร้อยแล้ว พอหนูเขียนสมาชิกเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคือเราเติมลบหนึ่งยกกำลังเข้าไป ใส่ลบหนึ่งเข้าไป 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 จากนั้นก็ดูว่าสมาชิกของเรามันมาจากแถวไหนหลักไหน สี่ตัวเนี้ยมันมาจากแถว แถวสามหลักหนึ่งก็ยกกำลังสามบวกหนึ่ง ต่อไปก็มาจากแถว แถวสามหลักสองก็สามบวกสอง ต่อไปแถว สามหลักสามลักษณะแบบนี้ โอเคปะ <coughs> จากนั้นเราเติม เดตสองคูณสองลงไปครับ เติมเดตสองคูณสองลงไป ที่จริงนะครับมันมีวิธีง่ายกว่านี้นะพวกเราน่าจะชอบอีกวิธีแต่เราเอาแบบวิธีแบบตามนิยามมันก่อน นะครับ แต่อีกวิธีเนี่ยจะได้คูณเลขเยอะแต่ไม่ได้มี pattern เยอะยากขนาดนี้นะครับนะ เติม det เสร็จแล้วก็เอามาบวกกันเนาะนะครับอาครูเขียนบวกไว้รอเลยแล้วกันอ่ะเติม det ครับ det ตัวแรกต้องมาจากการตัดแถว แถวที่สาม หลักที่หนึ่งก็คือ ศูนย์ สองลบสอง สามเติมลงไป ศูนย์ สองลบสอง สาม แถวสามต่อไปแถวสามหลัก หลักสองก็คือศูนย์ สอง หนึ่ง สาม อ่ะศูนย์ สอง หนึ่ง สามนะศูนย์ สอง หนึ่ง สามสุดท้ายครับคือการตัดแถว แถวที่สามหลักที่สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ลบสองโอเคปะ อ่ะแป๊บนึงนะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ลบสอง อ่ะ โอเคไหมครับอ่ะหนูเติมแบบนี้ก่อนเอา ขั้นแรกหนูต้องเติมแบบนี้ได้ก่อนคำนวณได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เติมไว้ก่อน เขียนพยายามเขียนแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่ะเคลียร์ไอ้ตัวลบหนึ่งกับเลขข้างหน้าก่อนไอ้เด็ดเราค่อยคำนวณหานะครับเอาโอเคเติมเสร็จเรียบร้อยนะอ่ะเรามาเริ่มเคลียร์ลบหนึ่งครับลบหนึ่งกำลังสามบวกสี่ สามบวกสี่เป็น เป็นเลขเป็นสี่เป็นเลขคู่เนาะ นะลบหนึ่งกำลังเลขคู่เป็นหนึ่งหนึ่งคูณสี่เป็นสี่อ่ะครูใส่เลขสี่ไว้ก่อนเลยนะ จากนั้นก็หาเดตสองคูณสองครับ เดตสองคูณสองก็คูณลงลบคูณขึ้นระวังนะครับระวังดีๆนะไม่ต้องรีบ ศูนย์คูณสาม ศูนย์นะครับ ลบสองคูณสอง ลบสี่อ่ะครูใส่เป็นลบสี่แบบนี้ไว้นะ เอามาทำไมกัน เอามาลบกันใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน เอา เหมือนเดิมครับ สามบวกสองลบหนึ่งกำลังสามบวกสองเป็นใครอะครับ สามบวกสองเป็นเป็นห้าลบหนึ่งกำลังห้าเป็น ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณกับหนึ่ง ก็ลบหนึ่งเหมือนเดิมนะครับอ่ะคูณเลยนะตรงนี้นะแล้วก็หาเดตสองคูณสองเหมือนเดิมครับคูณลงลบคูณขึ้น สามคูณศูนย์ไอ้ศูนย์คูณสาม เป็นศูนย์หนึ่งคูณสอง เป็นสองเอามา ลบกันอ่ะค่อยๆไปทีละ step อ่ะสุดท้ายครับสามบวกสาม สามบวกสามเป็นหกนะครับ ลบหนึ่งกำลังหกเป็นหนึ่งหนึ่งคูณลบสองก็เป็น ลบสองอันนี้คุณใส่เป็นลบสองนะ อันนี้เดตเป็นใครครับอันนี้ไม่ต้องเสียเวลาเลย หนึ่งคูณศูนย์ก็เป็นไอ้ศูนย์คูณลบสองก็เป็นศูนย์หนึ่งคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์นะครับนะลบกันก็ยังเป็นศูนย์อยู่ดีอันนี้ไม่ต้องเสียเวลาคำนวณเลยเพราะมันเป็นคูณศูนย์นะครับและหนูก็คิดเลข ตั้งสตินะศูนย์ลบลบศูนย์ลบลบสี่ได้ใคร ได้สี่สี่คูณสี่ สิบหกไอ้ตัวนี้สิบหกนะครับโอเคปะบวกกับ ศูนย์ลบสองเป็น ลบสองลบสองคูณลบหนึ่ง ได้สองสุดท้ายสองคูณศูนย์ ลบสองคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์สิบหกบวกสองบวกศูนย์ สิบแปดดังนั้นเดต B เลยเป็นเท่าไหร่ เดต B ก็เป็นสิบแปด โอเคปะ เอาแบบอันนี้แบบเต็ม แต่ข้อนี้เอาจริงเราควรกระจายตามแถวที่ ที่หนึ่งอ่ะพวกเราลองกระจายตามแถวที่หนึ่งดูไอ้พื้นที่ว่างๆตรงนี้แถวที่หนึ่งมันคำนวณแป๊บเดียวครับ อันนี้คือแถวหนึ่งนะ แถวหนึ่งเนี่ยเอาจริง เขียนสมาชิกลงไปสมาชิกที่เป็นศูนย์เราไม่ต้องเขียนเพราะว่าเวลาไปคำนวณหนูต้องเอาไปคูณใช่ไหมศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ดังนั้นหนูเขียนสมาชิกที่ไม่เป็นศูนย์พอก็คือเลขอะไร เลขสองอย่างเดียวจากนั้นเติมอะไรครับเติมลบหนึ่งยกกำลังอะไร สองเนี่ยมันมาจากแถวที่หนึ่งหลักที่สามก็ยกกำลังหนึ่งบวกสาม แล้วก็ใส่เดตครับ เดตสองคูณสองที่เกิดจากการตัดแถวแถวที่หนึ่งหลักที่สามก็เหลือหนึ่งลบสองสี่หนึ่ง หนึ่งลบสองสี่หนึ่ง เอาคำนวณครับโอ้คิดเลขในใจก็ยังได้เลยนะครับอ่ะ แป๊บหนึ่งนะลบหนึ่งกำลังสามบวกหนึ่ง เหลือหนึ่ง หนึ่งคูณสอง สอง แล้วก็หาเดทครับ คูณลง เป็นหนึ่ง คูณขึ้น ลบแปด หนึ่งลบลบแปด เป็นเก้า สองคูณเก้าก็เป็น สิบแปด เท่ากันปะ เท่ากัน หนูจะกระจายตามแถวไหนก็ได้ตามสบายที่หนูอยากกระจาย โอเคไหมครับ อ่ะ หน้าที่ของพวกเราแล้วที่เหลือนะครับ สี่สิบจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้า ทำนะครับ เลือกกระจายตามแถวไหนก็ได้ที่หนูอยากกระจายนะครับ อ่ะ เชิญ